สวัสดีครับกับผมพันตำรวจเอกวันชัยขาวรำผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรีครับวันนี้นะครับก็อยากจะนำเสนอในส่วนของสถานีภูธรเมืองเพชรบุรีครับในด้านการทำงานนะครับสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรีเรานะครับมีการจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติภารกิจในหลายภารกิจนะครับภารกิจหลักนะครับก็มีหลายภารกิจอย่างภารกิจงานป้องกันปราบปรามนะครับภารกิจของงานจราจรและก็ภารกิจงานสอบสวนนะครับ ส่วนงานสนับสนุนก็เป็นงานธุรการนะครับซึ่งสภ.เมืองเพชรบุรีนะครับเราได้พัฒนาด้านบุคลากรในการปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งผลของการปฏิบัตินะครับก็ได้รับคะแนนนะครับในระดับภาคและระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวนหลายรางวัลนะครับก็จะมีโล่และใบประกาศนะครับใบประกาศเกียรติคุณจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติสองรางวัลนะครับคือประกวดการฝึกนะครับชนะเลิศการประกวดการฝึกและก็ Stronger Together นะครับส่วนของภาคเจ็ดนะครับเราก็ได้รางวัลนะครับทั้งหมดห้ารางวัลนะครับก็มี รางวัลชนะเลิศประกวดการฝึก รางวัลฝึกยุทธวิธีตำรวจดีเด่นนะครับโครงการยกระดับโรงพักนะครับและการตรวจของจเรตำรวจนะครับซึ่งเราได้ที่หนึ่งของภาคเจ็ดนะครับสี่รางวัลและก็โครงการ Stronger Stronger Together นะครับก็เป็นรางวัลที่สองนะครับซึ่งมันเป็นการการันตีว่าตำรวจของเรานะครับทำงานอย่างมีคุณภาพในครบครบถ้วนในทุกด้านนะครับ ส่วนในด้านของ การบริการบนโรงพักนะครับในสถานีตำรวจนะครับโครงการ One Stop Service นะครับเราก็ได้จัดที่เป็นห้องสำหรับบริการประชาชนนะครับซึ่งได้จัดเป็นสัดเป็นส่วนในการบริการและก็ที่พักสำหรับประชาชนที่นั่งในการนั่งพักรอนะครับ ในการดำเนินการนะครับเราดำเนินการให้เป็นห้องที่ ไม่เป็นไม่เป็นทางราชการนะครับคนที่มาใช้บริการจะรู้สึกถึงความอ่อนนุ่มของสถานที่นะครับอย่างบริเวณที่เราจัดไว้สำหรับประชาชนนั่งนะครับเราใช้สไตล์วินเทจนะครับเป็นสีขาวนะครับซึ่งเดิมนะครับเป็นเป็นทางขึ้นนะครับแต่เราได้ปรับเป็นห้องห้องเรือนกระจกนะครับให้ประชาชนได้มานั่งรอในระหว่าง รับบริการนะครับ ส่วนการพัฒนาอาคารสถานที่นะครับผมได้พัฒนาไปหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะด้านหน้าของสถานีตำรวจนะครับเดิมนะครับก็จะเป็นที่สำหรับจอดรถจักรยานยนต์นะครับผมได้ปรับเป็นพื้นขึ้นมาแล้วก็มีคำขวัญนะครับซึ่งดูสวยงามแล้วก็ดู มันทำให้พื้นที่นะครับอ่อนโยนลงนะครับวันนี้นะครับก็ได้มีการทาสีเสาธงใหม่นะครับซึ่งจากเสาธงมันเป็นหน้าตาของโรงพักนะครับคนที่ไปมาก็จะผ่านเสาธงนะครับพร้อมที่จะทำเอายอดธงขึ้นนะครับเราทำยอดธงซึ่งเป็นยอดธงเบญจรงค์นะครับทำขึ้นมาแล้วก็บรรจุพระนะครับพระที่ใช้เป็นพระของจังหวัดเพชรบุรีนะครับพระยอดธงจังหวัดเพชรบุรีมีออกอยู่สี่วัดนะครับก็จะมีหลวงพ่ออุ่นวัดตานกงแล้วก็หลวงพ่อทองวัดเขาตะเขาแล้วก็หลวงพ่อยิ่งวัดอุทัยโพธารามนะครับหลวงพ่อตัดวัดชายนานะครับมีสี่พระยอดธงนะครับแล้วเราก็ได้เพิ่มเติมพระนะครับเป็นอของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามซึ่งเป็นพระเกจิที่เป็นอยู่ในเบญจของเหรียญนะครับแล้วก็หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับหลวงพ่อคงวัดเขากลิ้งแล้วก็หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดมหาธาตุนะครับซึ่งบรรจุอยู่บนยอดเสาธงนะครับตอนนี้บรรจุเรียบร้อยแล้วนะครับโดยท่านเจ้าอาวาสวัดเขาบันไดอิฐนะครับท่านเป็นคนบรรจุนะครับรอขึ้น บนยอดธงนะครับการพัฒนาอื่นๆนะครับห้องประชุมนะครับแล้วก็พัฒนาห้องประชุมของเราซึ่งพื้นที่เนี่ยมันเล็กนะครับ โรงพักเมืองเพชรบุรีนะครับอาคารเป็นอาคารสองชั้นนะครับซึ่งจะแตกต่างจากอาคารสำนักงานของ สถานีตำรวจอื่นๆนะครับเราเสียเปรียบเขาหลายๆด้านนะครับสถานีส่วนใหญ่ก็จะมีสี่ชั้นนะครับของเราเป็นสองชั้นนะครับสองชั้นเล็กแบบโบราณนะครับผมก็เลยคิดว่าความที่เราเป็นแบบโบราณแล้วก็เล็กนะครับก็ทำให้ดูดีนะครับสีของโรงพักนะครับเราได้ขอจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับขอปรับเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีเหมือนที่เห็นอยู่นะครับบางคนอาจจะบอกสีแบบไหนนะครับซึ่งเราไปดูมาจากสถานทูตไทยในเวียงจันทร์นะครับสีจะคล้ายๆกันอาคารคล้ายๆกันสีของเราก็เลยปรับเป็นเป็นสีแบบนี้นะครับซึ่งได้รับอนุมัติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยนะครับส่วนเรื่องการเยี่ยมเยียนประชาชนนะครับสภ.เมืองเพชรบุรีเรานะครับมันจะมีโครงการหลายโครงการนะครับโครงการตรวจเยี่ยมและก็ดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะครับซึ่งเราจะมีเดือนหนึ่งประมาณหกครั้งนะครับจะไปดูแลผู้ป่วยติดเตียงเราจะซื้อของไปมอบแล้วก็ มอบเงินให้บ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อเป็นการดูแลคนที่ด้อยโอกาสกว่าเรานะครับส่วนการทำโครงการ ชุมชนยั่งยืนนะครับเราก็ทำประชาชนในพื้นที่ก็ตอบรับด้วยความเป็นอย่างดีนะครับก็คนโครงการที่ทำให้เราเนี่ยกับประชาชนได้ใกล้ชิดกันครับนอกจากนี้นะครับเราก็ยังใช้โครงการของตำรวจแห่งชาตินะครับคือโครงการ Stop Walk and Talk นะครับเมื่อเราไปพบปะประชาชนนะครับเราจะได้ข้อมูลรู้ถึงปัญหาและความทุกข์ยากของประชาชนนะครับซึ่งเราก็นำจุดนี้นะครับมาในการแก้ไขนะครับทำให้ประชาชนอบอุ่นนะครับแล้วก็รู้สึก ไม่กังวลนะครับปลอดภัยนะครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับเราก็นำมาเป็นแผนในการปฏิบัติของโรงพักนะครับออกแผนการปฏิบัติและก็มีแผนการตรวจเยี่ยมชุมชนอย่างเป็นรูปแบบนะครับซึ่งเราจะกำหนดให้ทั้งผู้กำกับและก็รองผู้กำกับและสารวัตรทั้งหมดนะครับออกตรวจเยี่ยมชุมชนพร้อมๆกันนะครับเพื่อให้ประชาชนรู้สึก อบอุ่นและก็ สามารถสัมผัสกับเจ้าหน้าที่ได้โดยง่ายนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ เราก็คิดว่าโรงพักเมืองนะครับ ก็เป็นโรงพักเมืองเพชรบุรีนะครับ และได้ปรับปรุงในทุกๆด้านตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดนะครับ ในส่วนการพัฒนาสถานีตำรวจนะครับ ด้านอาคารสถานที่นะครับ เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง เราดำเนินมาการมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็เกือบจะครบถ้วนแล้วนะครับ เหลืออีกเพียงเล็กน้อยนะครับ เรามีการจัด อาคารสถานที่ทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองและห้องประชุมนะครับ ให้รู้สึกเป็นโรงพักที่ อบอุ่นนะครับ พร้อมจะต้อนรับประชาชนครับ